ก่อนอื่นนะคะ ขอเรียนชี้แจงให้ทราบว่า การต่อต้านอิสลามนั้นน่ะ ไม่เคยมีในแผ่นดินไทย การคัดค้านการประกอบศาสนกิจของอิสลามในประเทศไทยก็ไม่เคยเกิดขึ้น และก็ไม่เคยมีใครกระทำเช่นนั้น เพียงแต่เราบอกว่า อิสลามิกชนทุกท่าน กรุณาไปประกอบศาสนกิจในบ้านของท่าน ในชุมชนของท่าน ในมัสยิดของท่าน ถ้าท่านศรัทธา ท่านก็บูชาในชุมชนในบ้านของท่าน ไม่ต้องนำมาเผื่อแผ่ให้สังคมส่วนรวม เพราะสังคมส่วนรวมเนี่ยเขามีศรัทธาส่วนตัวของเขาอยู่แล้ว คุณไม่ต้องละหมาดเสียงดังมาเผื่อแผ่คนอื่นๆ คุณไม่ต้องมาแต่งกายให้เห็นว่าคุณนับถือศาสนาอิสลามอยู่ในพื้นที่ส่วนกลางของสังคม คุณไม่ต้องมาแสดงให้คนทั้งสังคมรับรู้ว่าคุณนับถือศาสนาอิสลาม คุณจะต้องกินอาหารฮาลาล สิ่งเหล่านี้คือการประกาศก้องชัดเจนว่าฉันคือมุสลิม และทุกคนจะต้องยอมรับฉันให้ฉันทำเยี่ยงนี้ในสังคมส่วนรวม อันนี้ไม่ใช่เข้าใจผิด การที่เราออกมาปกป้องสังคมส่วนรวมเนี่ยไม่ได้หมายความว่าออกมาต่อต้านอิสลาม เราเพียงรักษาพื้นที่ส่วนกลางของสังคมไว้ให้คนไทยทุกศาสนารวมถึงคนไม่มีศาสนาด้วย
เมื่อศรัทธาเป็นเรื่องส่วนบุคคล และประเทศไทยก็เปิดโอกาสให้ทุกศาสนานับถือและบูชาตามเสรี ทุกศาสนาก็ควรอยู่ด้วยกันในบริบทเดียวกันคือศาสนา ที่มีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน ยังไงก็อยู่กันได้ ทุกความเชื่อถ้าอยู่แค่ความเชื่อมันจะเกิดความเคารพสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นโดยอัตโนมัติ ใครอยากบูชาอะไรก็ทำไป แต่ถ้าพยายามทำตัวออกนอกบริบทความเชื่อ พยายามจะขยับตัวเป็นผู้ดูแลกฎของสังคมส่วนรวม เพื่อให้คนอื่นต้องยอมรับในกฎเกณฑ์ส่วนตัวของตน ยังไงก็มีปัญหาแน่นอน เราไม่ได้ต่อต้านอิสลาม หรือมุสลิมคนใด แต่เราต่อต้านความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นจากการใช้ศรัทธาส่วนตัวของอิสลามมาเป็นข้อต่อรองกับสังคมเช่น 1. การบัญญัติกฎหมายศาสนาขึ้นมาบังคับใช้ ทับซ้อนกับกฎหมายรัฐธรรมนูญ ข้อนี้ถือว่าผิดร้ายแรง ข้อ 2 ขอแยกกินฮาลาลตามบัญชาพระเจ้า ถ้าดูแลตนเองเหมือนปกติชนทั่วไป และไม่เบียดเบียนพื้นที่ส่วนรวมของสังคม ก็จะไม่เกิดปัญหาใดๆ 3. ต้องละหมาด5เวลาตามหลักศาสนา ถ้าไม่เบียดเบียนพื้นที่ส่วนรวมสังคม และงบประมาณแผ่นดินก็ไม่มีใครว่าเช่นกัน แต่ทุกวันนี้เนี่ยสถานที่ราชการแทบจะทุกที่ทุกแห่ง จะต้องมีห้องละหมาด การก่อสร้างห้องละหมาดก็ใช้งบประมาณแผ่นดิน สถานที่ที่ทำห้องละหมาดก็เป็นทรัพย์สินส่วนกลางของประเทศที่เป็นของคนทุกศาสนา ข้อ 4 ขอให้ผู้หญิงใส่ผ้าคลุมหัวตามหลักศาสนา
การคลุมหัวตามหลักศาสนา ท่านสามารถทำได้ตามเสรีภาพของท่านในประเทศนี้ ในพื้นที่ส่วนตัวของท่าน ในชุมชนของท่าน ในสถานประกอบการของท่าน แต่ไม่ใช่พื้นที่ส่วนกลาง เช่นสถานที่ราชการที่เป็นที่ทำงานของคนทุกศาสนา การปล่อยให้ศาสนาใดศาสนาหนึ่งนำสัญลักษณ์การแต่งกายทางศาสนาเข้ามาครอบงำสังคมส่วนรวมหรือพื้นที่ส่วนกลางใดๆนั้น เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง
แต่ทุกวันนี้ท่านใช้อัตลักษณ์ตรงนี้มาสร้างภาระให้สังคม มาสร้างการแบ่งแยกสังคมออกจากพวกเรา ทั้ง4ข้อนี้จะไม่มีปัญหาใดๆเลย หากอิสลามมีจิตสำนึกของความเป็นชาติ จะต้องรู้และเข้าใจว่านี่คือบ้านเกิดเมืองนอนตนเอง และไม่สร้างความเดือดร้อนให้สังคม จะนับถือศาสนาไหนก็เป็นคนไทย ทุกคนมีหน้าที่ต่อประเทศชาติตามรัฐธรรมนูญฉบับเดียวกัน แต่ดูเหมือนอิสลามจะทำหน้าที่เพื่อพระเจ้าเท่านั้นไม่ได้ทำเพื่อชาติเลย สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันคือ อิสลามได้ใช้ความใจกว้างของคนไทย เร่งขอประโยชน์ให้ตนฝ่ายเดียว โดยไม่คิดถึงเพื่อนร่วมชาติอื่นๆ ขอกฎหมายส่วนตัว ขออาหารฮาลาล รัฐต้องแยกให้ ขอที่ละหมาด ในสถานที่สาธารณะทุกแห่ง รัฐต้องสร้างให้ ขอให้ผู้หญิงใส่ผ้าคลุมหัวในที่สาธารณะ หรือในที่ทำงานส่วนราชการ ซึ่งทำตัวแปลกแยกจากสังคมทั่วไปไม่เหมาะต่อสภาวะสังคมปัจจุบัน เดินไปมาตามท้องถนนสร้างความกังขาแก่คนไทยว่าชนเหล่านี้มาจากที่ใด เวลาเรียกร้องประโยชน์ชอบอ้างหลักสากล แต่ตนเองกลับยินดีที่จะอนุรักษ์อารยธรรมแบบทะเลทรายเมื่อ 1,400 ปีมาแล้ว ทำตัวอยู่เหนืออารยธรรมของเจ้าบ้านเสมอ นอกจากนั้นยังชอบอ้างคำว่าพหุวัฒนธรรม แต่เป็นพหุวัฒนธรรมที่ทุกคนต้องทำตามใจชอบของตนเอง ไม่ทราบว่าไปร่ำเรียนวิธีคิดเช่นนี้มาจากไหนหรือคะ เพราะพหุวัฒนธรรมสากลนั้นเขาต้องมีความเท่าเทียมกัน ไม่มีการเอาเปรียบกัน ไม่เบียดเบียนกัน ใช้กฎหมายเดียวกัน มีผลประโยชน์เสมอกัน และไม่มีกฎหมายเอาเปรียบความเชื่ออื่น หรือสังคมส่วนรวม ถ้าคนที่ตั้งแง่จะเถียงก็จะเถียง ไม่ฟังเหตุและผล ไม่ฟังคำอธิบาย แม้จะอธิบายก็ยังคิดว่าอคติ คนประเภทนี้เนี่ย ไม่ควรจะเข้ามาในพื้นที่แห่งนี้นะคะ เพราะเสียเวลาผู้อื่น และที่อ้างประจำคืออ้างชนกลุ่มน้อยต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ เพื่อแสดงความจริงใจจากภาครัฐว่าให้ความเท่าเทียมกับอิสลามในประเทศไทย ความเท่าเทียมของเขาเนี่ยเขาจะต้องได้เปรียบทุกคน เป็นตรรกะที่วิบัติมากที่สุดตั้งแต่มีการปกครองบนโลกใบนี้ อันที่จริงมันคือการสร้างภาคีของกลุ่มตนเอง แยกชัดเจน เป้าหมายคือรุกรานทางวัฒนธรรม และยึดครองสังคมดั้งเดิมของไทยนั่นเอง จึงพยายามแยกตัวเด่นชัดขนาดนี้ ด้วยอุบายอันแยบยลอย่างมีลำดับขั้นตอนของแผนงานเหล่านี้ ชาวพุทธจำนวนมากจึงมองไม่เห็นถึงปัญหาเหล่านี้ อาจคิดเพียงว่าเป็นความอยุติธรรมเลือกปฏิบัติของรัฐเพียงเล็กน้อยเท่านั้นช่างมันเถอะ ในขณะเดียวกันก็สังเกตเห็นว่าวัดวาอารามพระสงฆ์และวัฒนธรรมชาวพุทธต่างถูกลิดรอนทำลายอย่างต่อเนื่อง ก็คิดว่าเป็นวัฏจักรของโลกที่มีเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป จากนั้นจึงปล่อยวาง คนไทยส่วนมากไม่เคยคิดว่าจะมีคนใช้ศาสนาบางศาสนามาทำลายรากฐานสังคมดั้งเดิมตนเอง เพราะคนไทยคุ้นเคยกับวิถีชีวิตแบบนี้มานาน จนคิดภาพลบอื่นๆไม่ออก ภาระจึงตกแก่ลูกหลานเช่นพวกเราที่ปล่อยวาง หรือยกแผ่นดินบรรพบุรุษให้ใครไปไม่ได้ เพราะเรามีลูกหลานของเราเองที่จะต้องสืบต่อมรดกไทยต่อไปในภายภาคหน้า เราจะต้องรักษาพื้นที่ทางวัฒนธรรมเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลานของเรา ดิฉันขอยืนยันอีกครั้ง เราไม่ได้มีปัญหากับอิสลามและมุสลิม ถ้าอิสลามไม่ใช้เงื่อนไขเรื่องศรัทธามาเอาเปรียบสังคมอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเช่นนี้ เพื่อเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ต่อคนไทยดั้งเดิมและประเทศไทยของเรา ขอบคุณและสวัสดีค่ะ